2564
โอ้ยปีที่แล้วเนี่ย
ใช่ ทำอะไรไว้พูดอะไรไว้เก็บข้อมูลไว้ทุกอย่างเลยนะ
จำไม่ได้
เดี๋ยว
ไม่ได้จำ
ไม่ได้ มีหลักมีฐาน
แนะ นำพูดไป300กว่าตัวพี่จำได้ไง
ไม่ได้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 
333ตัวเลข333เลย
มานักลงทุน
ไม่จะจำได้ไหมว่าแนะนำตัวไหน
เดี๋ยว
ว่ามาเลย
<sighs> วันนั้นนะฮะคุยกัน
วันนี้เขาแจกอังเปากัน นะ
พี่จะแจกก่อนหรือไม่ละ
ไม่วันนี้เขาแจกกันเนี่ยไม่ถึงว่าเจ้าของหุ้นไทยเนี่ยเขาแจกอังเปา
พี่จะแจกก่อน อ๋ อใช่แจก 50,000 ล้านเองนะนิดเดียว
ก็เขาขึ้นมาก็ขายไปเถอะเดี๋ยวมันก็อยู่แถวเนี้ยไม่เป็นไหนหรอก
คิดว่าแจกสักแสนล้าน 50,000 ล้าน 50,000 ล้าน
ทั้งสัปดาห์
ได้นะ เมื่อเหตุการณ์เมื่อวันที่ 27อ่ะพี่นิพนธ์พูดหุ้น GPSC True Gulf Energy และวิธีการเทรดหุ้น First Day Trade
อ๋อใช้30 นาที
มันจะมีหุ้นตัวหนึ่งอยู่ที่ระดับ4 บาท
หุ้นอะไร
หุ้น True อ่ะ
อ๋อ True
หลับหูหลับตาซื้อแต่ถ้าถอยมา3 บาทซื้อต่อ
ใช่
ลองดูซิต่อจากนี้เป็นเช่นไรสำหรับหุ้น
เป็นเช่นไร
True 3
นะ อ่ะมาดูความกันเลย
ใครที่เป็น VIP ลองกลับไปดูเมื่อวันที่ 27 นะฮะตุลาคมใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงแบบที่พี่นิพนธ์อธิบาย ใช่ไหมคะ
เราดูโครงสร้างตัวนี้ก่อนนะ
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกโครงสร้างเนี่ยมันจะเป็นโครงสร้างของหุ้น ส่วนใหญ่ในประเทศไทยเลยนะ คือโครงสร้างมันเป็นโครงสร้างเนี่ยก็คือมันจะทำเนี่ยหนึ่ง นะหนึ่งแล้วก็สอง A B C นะอันนี้มันก็ทำขึ้นสามอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
สามเนี่ยเราก็มาดูว่า อันนี้เป็น 3.3.98นะ อันนี้มันหลุด 3.98 นะแสดงว่าอันนี้มันเป็น3เป็น1 3 2 3 3 3นะเพราะฉะนั้นเนี่ยจากนี้ไปแหละมันก็ห้ามต่ำกว่าที่4.30 บาทนะฮะ ก็ทำตัวดีนะฮะ ทำตัวดีเราอยากคือคนอยากรู้ว่ามันจะขึ้นต่อไหมใช่ไหม อันนี้เขาเรียกหนึ่งพอสามมันทำ1 3 2 3 3 3ใช่ไหม4 3มันก็ต้องทำ5 3ใช่ไหม แสดงว่าจากเนี้ยมันก็จะขึ้นไปทำไฮของอันนี้อีกหนึ่งระลอก
5 4
สูงกว่าไอ้4.90 บาทเนี่ยอีกหนึ่งระลอกนะฮะ
อ๋อ
มันก็จะ จบสามอ่ะ จบสามมันก็จะจบขึ้นสามของมัน
อืม
อันนี้เวลาเราเล่นหุ้นเนี่ย
นี่ สี่
ก็คือว่าให้เราคิดว่ามันมีสามคลื่นก่อนนะฮะ
ค่ะ
อย่าคิดว่ามันมีห้าคลื่นเพราะว่าพอขึ้นห้าปั๊บเนี่ยเราต้องสามเราต้องขายก่อนแล้วก็ชัก Money Management ออกก่อน
กำไร
แล้วเราก็จะเล่นแค่ครึ่งเดียวในขึ้น5นะนี่คือวิธีเล่นหุ้นแล้วจะไม่เสียหายนะ
อืม
เราจะดูว่าเนี่ยเขาซื้อมาโดยตลอดใช่ไหม เขาซื้อมาโดยตลอดใช่ไหม เราวิธีดูเราก็ดูแนวต้านต่อไปเนี่ยคือพอผ่านเนี่ย200วิที่พี่บอกว่าเนี่ยมันเอาไว้ผ่านเสมอ นะผ่านแล้วมันจะเป็นแนวรับเลยนะแล้วให้เราสังเกตว่าเนี่ย ไอ้200วิเนี่ยดูตัวเลขนะ 4.44 ใช่ไหม 4.44 มัน 4.45 ไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นใน2สัปดาห์เนี้ยมันเริ่มนะมันเริ่มหักขึ้นแล้ว จากที่มันลงมาเนี่ยมันลงมาตลอดนะมันไม่เคยขึ้นเลยนะ คือค่าเฉลี่ยของวิ่งไม่เคยขึ้นมันเริ่มขึ้น มันเริ่มขึ้นแสดงว่าอันเนี้ย มันก็คือปลอดภัยนะคราวนี้ถ้าจะเล่นก็ดู 4.66 นะแนวรับ นะครับยังขึ้นต่ออยู่นะครับ แนวต้านต่อไปอ่ะวิธีเขาดูเขาก็จะดูว่าตรงเนี้ยมันไม่มีแนวต้านแล้วมันมีตรงไหนอีกแถวนี้ใช่ไหม ก็ดูตรงนี้3.98 บาท4.64 บาทผ่านมาแล้วใช่ไหม ต่อไปก็ดูแนวต้าน5.20 บาทนะ5.20 บาทเนี่ยเป็นแนวต้านต่อไปก็มาเช็คว่า1 2 3เพราะเนี้ยเพราะฉะนั้น5.20 บาทเนี่ยจะเป็นแนวต้านสำคัญนะ ถึง5.30 บาทเพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ยที่จะจบขึ้น3เนี่ยก็น่าจะติดอยู่แถว5.30 บาท ก็ประมาณนี้แต่ก็อาจจะ ระเบิดเถิดเทิงได้นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ย คือถ้าเราย้อนไปดูเราจะเห็นนะว่าหุ้นทรูอ่ะ ตั้งแต่รอบก่อนเนี่ยเพิ่มทุนแล้วก็ขึ้นไป14 บาทใช่ไหม เราจะเห็นตรงเนี้ยเอาเห็นมันจะได้ชัดๆนะ เนี่ยแล้วก็ เห็นไหมฮะเนี่ย พอปั๊บ OBV มันออกตลอดเลยอันนี้มันก็ซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปไปเรื่อยๆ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 นะฮะ คราวนี้มันเป็นขาขึ้นแล้วไงเราก็มาเช็คอีกอันหนึ่งว่าจะแรงไหม จะเล่นแรงไหมเล่นแรงแรงเลยไหมใช่ไหม อันนี้เราจะดูแล้วว่า เฮ้ยถ้าเราต้องการแบบใกล้ๆอ่ะโอ้โหยิ่งดู time frame มันนี่แบบ
โอ้โห
น่าสนใจมาก ผมเป็นหุ้นเจ้าอ่ะเราต้องดู
<laughs> กองเชียร์กองเชียร์กองเชียร์
หุ้นเจ้าเนี่ยเราต้องดูนี่เป็นหลักนะฮะดู OBV เป็นหลักว่าเนี่ยโหเขาตั้งมาใส่แบบเนี้ยนะฮะ
โอ้โห
โหมันไม่มีใครใส่หรอกพวกเราอ่ะใช่ไหม ใช่ป่ะเขาใส่อ่ะเขาใส่อ่ะเขาใส่
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ก็ใส่ก็ โอ้ย
เรามาดู time frame week ใช่ไหม
9 บาทเลยแม่เจ้าโอ้
เอาอย่าเชียร์
มันอ่ะอันนี้ดูมันดูมันดูมัน
ราคา ต้าน อันนี้ไม่ใช่ให้ดูไม่ได้ให้ดูนั่นให้ดูนี่ให้ดูนี่
อย่างอื่นไม่ดูดูแต่ราคาอ่ะดูอะไร
ให้ดูนี่ให้ดูนี่ดูนี่ก็คือว่าเนี่ยเห็นไหม ABCD มันเนี่ย
โอ้จอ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 
มันจะตัด zero line เดือนนี้แล้วไง
โอ้ย
ใช่ป่ะมันจะตัดแล้ว นะครับคราวนี้เราดูเวลามันลงอ่ะเราก็มาดูตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยมัน66ตังค์อันนี้มันก็คือ
อ๋อ 66 ตังค์เลย
พูดถึงเนี่ย แล้วอันนี้กี่ตังค์มันไม่ต่ำกว่า66ตังค์ไงเห็นไหม แสดงว่าอันนี้ถ้าเรานับเป็นคลื่นใหญ่หนึ่งอันนี้ก็เป็นสองใช่ไหมอันนี้ก็เป็นสามไง
มัน
สามใหญ่ของมันเนี่ยเป็นสามใหญ่ซึ่ง ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะในโครงสร้างของ
True
True อ่ะ
<coughs> จิกคอ
นะ ที่จะขึ้นไปไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วจะขึ้นไปมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของ True เนี่ย ซึ่งเขาก็ทำมาหลายอย่างนะเขาก็มีเป๋าตังมี True Money แล้วก็มี True อะไรสักอย่างหนึ่งที่ปล่อยกู้ อีกวงเงิน400,000 ล้านเลยเนี่ยเข้ามาเต็มหมดแล้วว่าที่อยู่ใน True นะ
ค่ะ
คือ True ไม่ใช่โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวนะไปดูที่เขาทำนวัตกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับ
อืม
True
ค่ะ
นะครับซึ่งก็พี่ก็แนะนำว่าให้ถือไว้นะ ถือลุ้นนะ เพราะทุกรอบหุ้น True ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะ
<laughs>
พี่เชียร์ทุกรอบจริงนะรอบที่แล้วนี่พี่ก็เล่นตรงนี้นะตั้งแต่เพิ่มทุน2 ครั้งเนี่ย
อ่า
จนตรงเนี้ยพี่เราก็แนะนำขายตรงที่แถวๆเนี้ยนะ แล้วก็รอบนี้ก็พูดถึงว่าก็เหมือนถ้าเราดู
ค่ะ
pattern เทคนิคก็ตรงนี้ใช่ไหม เห็นไหมเนี่ยมาแถวๆนี้แล้วเนี่ยใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมครับก็เป็น ยังรอมี cycle นี้ แค่มี cycle นี้อย่างเดียวก็โอเคแล้วเห็นไหมนะอยู่3 บาท 4 บาทแล้วมี cycle นี้ก็พอแล้วอ่ะนะ
โอ้โห
ครับ ถ้ามีแค่ cycle นี้ cycle เดียวมีแค่3 cycle อ่ะก็พอแล้วอ่ะนะ
อ่า
ก็ประมาณนี้นะครับก็น่าจะ ดูจากโครงสร้างของเนี่ยดูอันเดียวอ่ะหุ้นเจ้าดูเนี่ยดูกำไรไม่ได้เราซื้อไม่ลง
OBV
เขาเรียกว่าเอาแล้วเอาแล้ว
Value Open Interest
หรือหุ้นเอ็กอะไรทั้งหมดอ่ะคุณไม่ต้องไปดูหรอกเพราะงั้นมันเล่นหุ้นไม่ได้นะฮะ ไปดูแล้วก็ พี่ว่าหุ้นน่ะมันไม่ต้องไปบอกแล้วหุ้นเล็กจะลงหุ้นอะไรจะลงนะ
อืม
คือมันก็ลงเป็นตัวอะไรของมันอยู่แล้วนะขายไม่ลงหรอกเจมงเจมาด้วยนะขายไม่ลงหรอกนะฮะแต่ก็ต้องระวังเพราะว่ามันจะปรับฐานนาน
ค่ะ
นะครับ
อืมโอเค
เอาก็เราก็แนะนำ True มาตั้งแต่รอบก่อนนะครับ แล้วก็ คิดว่าจะเป็นการแนะนำจากการถามนะ มากกว่าใช่ไหมถามใน VIP อ่ะแล้วก็เลยตอบให้นะ
ใน VIP เนี่ย ตอนนั้นมัน3-4 บาทลงมา3 บาทแต่พี่บอกว่าลงมาก็ซื้อไป เออโอเค
ใช่ ซื้อไป ก็โครงสร้างมันขึ้น
แล้วก็นู่น5 บาทอ่ะเออบอกว่า 5 บาท
โครงสร้างเนี่ยพี่จะดูนี้เป็นหลักเนี่ยพี่จะดูนี้เป็นหลักเนี่ย
เออ ค่ะ
แล้วพี่จะดู5
อืม
บาทพี่ก็ไม่ได้มั่วนะ
เออพี่
พี่ก็ดูแบบของพี่นะ
วัดทั้งฟีโบวัดทั้งอะไรให้ดู
พี่ดูแบบของพี่พี่ก็ดูเนี่ยแหละดู MA มั่งดูอะไรบ้างนะ
เออ ค่ะ
แต่วัดที่วัดไอ้ price chart เนี่ยพี่จะใช้ price chart เป็นหลักนะฮะ
เออเออใช่ใช่เออ
ก็ประมาณเนี้ย
ยกไปยกมา ยกไปยกมาอืมจำได้
ใช่ เดี๋ยวพี่ดูก่อนว่า5 บาทเนี่ยมันมาจากไหน
อืม
5 บาทสมัยแถวนั้นมันก็อาจจะมาจากตัวเนี่ยเห็นไหม เนี่ย EMA 75 75มันเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันต้องมาชนเนี่ย ถูกไหม
ค่ะ
75มัน แล้ว75มันเป็นยังไงเงยหรือยังนะฮะ มันจะยืนก่อนนะ เนี่ยมันเริ่มยืนแล้วเห็นไหมมันเริ่มยืนแล้วเนี่ย5
ค่ะ
บาท 2 ตังค์ใช่ไหม แล้วพอเดือนเนี้ยเอเวอเรสเป็น5 บาท 1 ตังค์แต่เดือนเนี้ย มัน5 บาทใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
แล้วเดือนเนี้ยมันก็5 บาทแล้วไง แล้วถ้ามัน5 บาท
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
1 ตังค์เนี่ย มันก็ไปอ่ะมันก็ไปอ่ะ
เออ เออ
คือถ้ามันโค้งได้เมื่อไหร่แสดงว่า มันเฉลี่ยขึ้นแล้วไงเฉลี่ยสูงขึ้น
อืม อืม
เฉลี่ยสูงขึ้น นะอันนี้มันมีโอกาสละมันมีโอกาสที่จะไปละนะ
ค่ะ อ่ะทรูไม่ได้เยี่ยมไม่ได้อะไร
ใช่
ทรูมาตามเทคนิคที่บอกนั่นแหละนักทุนนะฮะ
ถึง
อ่ะ
ดูนี่อย่างเดียวดูนี่อย่างเดียว ดูนี่อย่างเดียว
อืมให้
ดูนี่อย่างเดียวว่าเนี่ยจากที่เข้ามารอบนี้
ละ งับเลยปึ้งปึ้ง
ก็คือเริ่มจากที่มีข่าวกับ DTAC นะ
3 บาท
แล้วซื้อมาตลอดนะ
อ่าใช่
ซื้อมาตลอด เวลาเขาซื้อก็ซื้อไป
3 บาท4 บาท5 บาทได้ 2 บาทแล้วนะเนี่ย
นะครับหลวงพี่แจ๊สเนี่ยมันหลุด3.70
อืม
บาทเราก็รอก่อนนะ
ขอดู วงสวิงหลวงพี่แจ๊ดหน่อยสวิงแบบไหนฮะ
หลวงพี่แจ๊สใช่ไหม
ฮะใช่
หลวงพี่แจ๊สเนี่ยเราเวลาเราเล่นหุ้นมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะหุ้นนี้มันเหวี่ยงตัวไวนะ
สวิงขึ้นสวิงลง ฮะ
อันนี้เราดูแล้วเนี่ยมันหลุดไหมเนี่ย3.30 บาทมันก็หลุดอีกนะฮะ
อืมอืมอืม
แสดงว่าอันโครงสร้างเนี่ยมันจะไม่สวยแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราดูว่าถ้าหลุด3.70 บาทเราออกก่อนใช่ไหม
อืม
สรุปว่าก็เล่น rebound นะฮะอาจจะ rebound ขึ้นไป3.50 บาท คือขายก่อนนะคือทรงน่ะเขาเรียกทรงเสีย
อืม
ทรงเสีย หรือจะเอาให้ครบ
ทูมันจะมีอาการแบบ
นะ 1 2 3 4 5ครบ5ไง
แจ๊ดไหม อ๋อนับห้าครบแล้วด้วย A B C อ่ะ
ครบมาแล้วถอยก่อน
ลง A
ก็เนี่ย A B C นี่เนี่ย อันนี้ตัดลงมาแล้วเป็นขาลงแล้ว
อ๋อเห็น
A B C แล้วดูก่อนนะ
ค่ะ อ่า
ดูก่อน
B แล้วลงมาเป็น C อีกรอบไหม
เนี่ย B แล้วลงทำ C
อ๋อเราจบ C ก่อนไหม
C แล้ว C พอ C ทำ A มันหลุดนี่แล้วไงใช่ไหม มันก็เหลือหัวเดียวหัวนี้3.20 บาท
ค่ะ อ๋อ
3.24 บาทหลุดไหม หลุดแล้วด้วยใช่ไหม
หลุดฮะ
หลุดแล้วก็แบบหลุดทุกหัว เนี่ย3.70 บาท
อืม
ก็หลุดใช่ไหม
ค่ะ
3.24 บาทก็หลุด
ก็ไม่ต้องเข้าไม่ต้องออก
Day นะแล้วก็ไป confirm ว่างั้น time frame day หลุดแล้วก็
ค่ะ
time frame week หลุดไหมแล้วก็มาเช็คทีละ time frame เพราะ time frame day มันก็เหมือนกับแนวรับที่ ไม่ได้สำคัญอะไรพอรับวันเดียวอาจจะรับไม่อยู่ใช่ไหม เราก็มาดูตรงนี้ก่อน266
ค่ะ
280เราดูตรงนี้ ห้ามหลุด3.24 บาท ของ week นะ ก็หลุด
ค่ะ
อีก แสดงว่าเครื่องมือทางเทคนิคไม่ได้ช่วยอะไรเรามากมายแล้ว <laughs> ยกเว้นเทรน <laughs> ยกเว้นเทรนอย่างเดียวนะครับหมดเทรนก็เลิกเล่นนะ ก็ rebound ขายนะแล้วก็ ต้องถามตัวเองว่าใช้เทคนิคหรือเปล่า ถ้าใช้เทคนิคแล้วหุ้นตัวนี้ไม่ได้ present ตัวเองโดยเทคนิคแล้วอะเทคนิคช่วยเราไม่ได้เลยแม้กระทั่ง
ค่ะ
stop loss เนี่ยนะ
อืม
เปลี่ยนตัว เปลี่ยนตัว
อ่าได้ได้
ถ้าเรามีเครื่องมือแล้วเนี่ยเครื่องมือเรามันจะต้องช่วยเราได้ถ้าเราใช้เทคนิคเนี่ยเทคนิคมันต้องช่วยเราได้แบบ True เนี่ย นะครับ ถ้าพูดกันตรงๆที่ตัวเลขคุณม่อนอุทานเนี่ย มันก็ต้องเป็นตามนั้นนะ
ตามเทคนิคนะอุทานตามเทคนิคนะ
เอาอุทานตามเทคนิคนั่นแหละเพราะว่าถ้าเป็นไปตาม
เออ
มันจะต้องเป็นตามราคาที่อุทาน คืออย่างเงี้ยแสดงว่าหุ้นตัวเนี้ยมันใช้เทคนิคเราก็ใช้ได้ยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
คือถ้าเราใช้เครื่องมือพื้นฐานเครื่องมือพื้นฐานต้องช่วยเราได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่เราใช้เครื่องมือพื้นฐานกับ True เนี่ยเราก็ต้องอ่านอีกแบบเลยนะเราจะไม่ดูราคา เราก็ต้องดูว่าเฮ้ย
อืม
True เนี่ยเขามูฟไปเยอะแล้วนะ ในส่วนต่างๆแล้วก็มันจะทำกำไรไหมอะไรเงี้ยนะ
story อะไรบ้าง อืม
แต่สิ่งที่เขาทำเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องใหม่หมดเลยอ่ะใช่ไหม
ค่ะ
มันเป็นตลาดการเงินแบบใหม่เลยอ่ะใช่ไหมมันก็น่าจะเป็นไปได้อะไรเงี้ยนะครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องดูเทคนิค
ดึง
ถ้าเชื่อแบบนั้นก็ซื้อแล้วก็ถือไป
อืม อืมค่ะ
นะครับ แต่ถ้าจะดูเทคนิคของ True ก็คือมันยังทำตามเทคนิคอยู่แต่แจ๊สเนี่ย เทคนิคมันไม่ได้ช่วยอะไรเรา นะ คือถ้าเทคนิคช่วยเราก็คือว่ามันจบแล้วอะ แจ๊สจบแล้วอะนะครับก็ราคาใกล้เคียงกับที่เราบอกประมาณ4 บาทต้นๆก็บอกมาตั้งแต่แรกที่เล่นแจ๊สนะ
อืม
คราวนี้
เต็ม
ก็เหมือนกับว่าเราไปติดเรื่องหุ้นที่มันมีข่าวนู่นเนี่ยแล้วเราเล่นไม่เลิกนะ
ค่ะ
มันก็จะเหมือนหุ้นบางตัวเนี่ยโหเรื่องใหญ่มากเลยอะนะครับใหญ่มากเลยมีเสี่ยเข้าไปซื้อเป็นพันล้านอ่ะ
XPG อ๋อ อ๋อ
4,000 ล้านแล้วเป็นไง
ค่ะเป็นไง
ก็ดูเองดิ มันรับ
เสียซื้อ
แล้วเนี่ย5 บาทแล้วลงมา2 บาทเนี่ยก็คือ
อ่ะ
มันแบบว่าดูศพไม่รู้ศพใครอ่ะ ใช่ปะ
เอา
เพราะเราไปติด story ไงเราไปติด
เสียเขาไม่เอาแล้วเหรอพี่
story ไง
เออ
คือเราจะติด story นะฮะ
อืมเทคนิคจบ
เทคนิคจบแล้วก็คือจบ
โอ
ใช่ปะ
้
มีจบเขาจะก็อย่าหลุดเนี่ยสมมุติเราดูอันนี้นะ เราดูนี้เพื่อเป็น ตัวอย่างของแจ๊สใช่ไหมเนี่ยมันบอกว่าไอเนี้ย
ค่ะ
ถ้าหลุด2.82 บาทแล้วนะก็ ไม่รู้จะหลุดอะไรแล้วอะนะก็เหลือบาท 46อ่ะใช่ไหม ใช่ปะ คือมันไม่ช่วยเราแล้วดูนี่ดูนะต่างถูกไหมเนี่ย
เหลือบาท 40
ดู OBV เนี่ย OBV มันออกถูกปะ
อ๋อ ออกมีอะไร
มันออก
เออ
แล้วมันหุ้นเจ้าป่ะล่ะ
เจ้าค่ะ
หุ้นเจ้ามันก็ดู OBV ไงเนี่ย
อืม
ใครเรียนแล้วออกเยอะไหมเนี่ยดูทำเฟรมวีออกเยอะไหมเนี่ยเยอะไหมเนี่ย
โอ
ออก้ตั้งแต่นี่นะถ้าเราดู OBV อ่ะเราก็จะรอดถูกไหม คือถ้าเรารู้ว่ามันเป็นหุ้นเจ้าอ่ะแล้วเจ้าเขาขาย
ออกของแล้ว
แล้วดูต้นทุนเจ้าเท่าไหร่26
อืม
ตังค์ไง
นั่นแหละ25 ตังค์
ใช่ คือต้นทุนเขาแค่นี้ไงเขาขายได้ทุกราคาเนี่ยเขาลากไป 29เขาขายได้ทุกราคา
อ้าวเดี๋ยว โอ้ยเสียชื่อหมอละที่อะนะ
มันก็เสียได้ไงเสียชื่อเดียวดีเสียตังค์คือจริงๆหมอรเทียนไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้ ใช่ไหม
โอ้อุตส่าห์โชว์ฝีมือ KTC
ไอ้นั่นมันเรื่องของการปล่อยกู้แต่นี่มันเรื่องคริปโต
เอาก็เขาออกโทเค็นสิริไปแล้วนี่
ก็ออกได้แค่ตัวเดียว
โอ้มีตั้งตลาดเลยนะเขาบอกจะออกกันเยอะ
คือหมอต้องไปซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาสัก10,000 เครื่องแล้วก็ทำวงบล็อกเชน
ไม่ใช
อันนั้นโอเค่อันนั้นน่ะใช่ใช่
โทเค็นตลาดหลักทรัพย์เขาจะเทรดโทเค็นแล้วเขาไม่เทรดหุ้นกู้แล้ว
ก็อันนั้นก็ต้องไปทำ NFT นะ
อืม
หรือต้องทำ tokenize นะฮะ
โทเค็น
เป็นต้องทำ tokenize ไปนะฮะ ทำ tokenize ก็จะทำให้คนที่ถูกทำ
อืม
tokenize ดี
ฮะ
ครับก็ถ้าทำ tokenize ก็อีกหน่อยก็ไม่ต้องมันจะดีอย่างนี้ก็คือว่าเราสามารถเทรดหุ้นได้24ชั่วโมงอ่ะ
อืมค่ะ
โดยที่ไม่ต้องมาเทรดในตลาดหุ้นแล้วคือไปเทรด
ค่ะ
ในตลาดคริปโตเลยก็คือ tokenize หุ้นทั้งหมดน่ะ
ค่ะ
ไปอยู่ในบล็อกเชนเลยแล้วก็เทรด24ชั่วโมงฮะ
อืม ค่ะ
โดยไม่ต้องมีวันหยุดได้เลยนะฮะ
โอ้โห
ก็ทำได้เลยก็คือแต่ในหุ้นของทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนกับว่าเอาไปถูกเป็น
เหมือนทุก
stable ของ asset ไว้อะนะฮะ
ค่ะค่ะ
อยู่เฉยๆคือตลาดหุ้นต้องไม่มีนะต้องไม่เทรดเลยนะ แล้วก็ไปเทรดไป
ค่ะ
future อะไรกันก็ไปอยู่ในตัวบล็อกเชนหมดเลยแบบนี้คนที่รวยก็คือ Bitkub
อืม
ก็คือ Bitkub หรือตลาดเองเนี่ยตลาดหลักทรัพย์เองก็เปลี่ยนเป็น exchange ไปเลย
อืมอืม
เป็น exchange ไปเลย
เปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนในสตรีมมิ่งนั่นแหละ
เปลี่ยนเป็น แล้วก็เป็นระบบบล็อกเชนแค่นั้นเองฮะมันก็คือเปลี่ยนแล้วแล้วก็วันรุ่งขึ้นประกาศว่าเราจะ
ทำเทรดโทเค็น อืม
tokenize หุ้นทั้งหมดนะ ไปอยู่ในระบบของบล็อกเชนก็จบแล้ววันรุ่งขึ้นก็
เขาปะ
เข้าไปเทรดกันในบล็อกเชน24ชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
7วันเนี่ยจบ
อ๋อเขาจะเทรดใน super app streaming เขาจะทำแล้วกลางปีกลางปี
ทำได้เลย ไม่ว่าจะ ผ่านสตรีมมิ่งจะผ่านจะอะไรก็ว่าไปเห็นนะ
กลางปีทำแล้ว
ได้หมดนะ
อืม
tokenize แต่ tokenize มาแล้วก็จะมาเทรดในแพลตฟอร์มปกติก็ได้ไม่ได้มีอะไร
อืม ค่ะค่ะ
แต่เทรดได้24ชั่วโมง24ชั่วโมงเนี่ยมันต้องผ่านระบบบล็อกเชน
ฮะ
ประมาณ
โอ้ยต้องทำถ้าไม่ทำเขาโบราณเขาทำทันสมัยทันสมัยเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ
โอ้ แค่จ่ายตังค์ซื้อแพลตฟอร์มมาปึ้งกันวันรุ่งขึ้นก็ได้แล้ว มันก็ได้หมดแล้วจะทำอะไร
อืม อืม
ตังค์ตลาดก็มีเยอะ
อ่า ใช่หมื่นล้านเลยนะ
เก็บไปเยอะเดี๋ยวก็กลตไปหมดหรอก
เออเดี๋ยวก็ต้องเอาไปใช้หมด
เอาใช้หมดนะ
อ่ะ ต่อไป S50 Series H ค่ะ S50 Series H
ที่ว่ามันปลายทางนะคือ
S50 ค่ะหลายทาง
เซ็ตที่ขึ้นตอนเนี้ย ที่คือถ้าเราดูเห็นนะสัปดาห์นี้มันจะเหมือนที่บอกมันไม่มีหรอกเพราะนั้นมันจะดึงไปทางไหนก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันจะวิ่งไปทางไหนก็ได้นะครับแล้วก็มันก็มาติดแนวเนี่ยนะ คือเราเล่นตามกรอบเนี่ยนะฮะคือมันวิ่งมาติดกรอบบนใช่ไหม นะ มันวิ่งมาติดกรอบบนพี่มองหุ้นเนี่ยเดือนกุมภาดีนะ พี่มองว่าเดือนกุมภายังดีอยู่แต่
ค่ะ
volume มันสื่อสารเราเยอะ volume ของเซ็ตวันนี้ คือมันไม่ได้เยอะมันกองแกงไงไม่ถึงว่าเขาก็แจกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็อาจจะมีตลาดฮ่องกงปิดสิงคโปร์ปิดใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ไต้หวัน
มันพวกนี้มันก็จะซึมเลยเพราะนั้นน่ะ ไม่ควร long เด็ดขาดเลย ก็คือตัว
อืม
TFEX ไม่ควร long เด็ดขาดนะ
อ่าไม่ควรลอง
เพราะว่า volume ตลาดมันไปได้ทั้ง
หาย
คือมันอยู่ข้างบนไง ทำไมเราไม่ long ตรงที่ไม่หลุด973ล่ะใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้ปิดหลุดเลยนะมันไม่เคยปิดหลุด973นะ time frame day เห็นไหมระบบอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คืออยู่กรอบบนนะฮะ เมื่ออยู่กรอบบน
ค่ะ
volume มันนะ อย่าลืมนะครับว่าพรุ่งนี้เขาวิ่งลงมากรอบล่างเดี๋ยวทุกคนงงหมดก็ได้นะ
อืม
เขาเอาลงมาได้นะก็มันไม่ได้มีอะไรเพราะว่าคนเล่นยังอยู่ไม่ครบอ่ะต้องรออย่างน้อยก็
อ่า
ถ้าสิงคโปร์อยู่2วันฮ่องกงอยู่3วันใช่ไหม
ค่ะลากไปรอข้างบนเลย
รอกัน
1,300 1,300เลย
ลากไป ลากหุ้นเนี่ยไปรอได้แต่ลาก
<laughs> ลากไปรอเปิด
future ไปรอเนี่ยมีแต่เสียก็เสียนะฮะ
เออ ลากไปรอเปิดตลาดมาซื้อของแพงเลย
ทองคำ
ค่ะ
แถวนี้ไม่ใช่ long เชื่อเถอะ
ค่ะค่ะทองคำทองคำค่ะ
นะเป็นยอด long ทองคำก็
ค่ะ
รอ long นะฮะ อันเนี้ยรอให้มันตัดศูนย์ลงมาก่อนนะ
ค่ะ
อันนี้มันยังไม่ตัดศูนย์นะ
ค่ะ
อันนี้ก็อยู่ที่ก้ำกึ่งนะฮะอันนี้มันต้องลง ตัดสัญญาณแล้วยังนะแสดงว่าลงเนี่ย ไม่เกี่ยวราคานะตามปรับฐานที่เป็นขึ้น A เนี่ยยังไม่จบนะ มันเป็น A B แล้วก็ C ทีหนึ่ง นะครับของ time frame week นะ เพราะนั้น time frame day มันจะต้องลงแบบนี้มันต้องลงมาแบบนี้นะมันจะต้องลงอันนี้มันก็ ลงมาแล้วก็ไม่รู้ว่าระดับไหนนะฮะ ถ้าระดับที่พอที่จะ เนี่ยก็หลุดแล้วใช่ไหมนะฮะ หลุดแล้วเนี่ย แนวลงไปตรงเนี้ย พี่คิดว่า1770นะถ้าให้พี่เดานะ แต่ 1770 จะเป็นแหย่หางแหย่หางลงไปตามนิสัยทองนะ
1770แล้วค่ะ อืม
เนี่ยเหมือนแหย่หางลงมาเงี้ยเห็นไหมเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะเนี่ย แหย่ลงมา1753นะแต่จริงๆก็ปิด ที่1781นะ close 1797เห็นไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะ เนี่ยแหย่หางลงมาซะงั้นเนี่ยนะครับ ปัญหาจังหวะลองตอนที่ตกใจเพราะว่า time frame เนี่ยก็คือ ถ้าลงมาก็ divergence อีกเห็นไหมเนี่ย อันนี้ divergence ทีแล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าลงต่ำกว่า1780เนี่ยสมมติ1770ก็ divergence อีกแหละ นะครับและ pattern แบบนี้ไม่ใช่ pattern กลับตัวขึ้นนะครับ
ค่ะ
น่าจะมีกระแทกอีกทีหนึ่งก็รอลองแถวๆ
อืมรอกระแทก
1770ครับ
เออรอลองตรงนั้นนะคะ
รอลองทุกนั้นนะ
ได้ค่ะ
ก็จะประมาณ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับนักลงทุนที่สนใจในเรื่องราวของวิธีการติดตามนะคะโปรแกรมต่างๆนะคะ system ที่พี่นิพนธ์ได้อธิบายให้นักลงทุนฟังไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือ S50 Series S แม้กระทั่งหุ้น True นะหรือ XPG นะคะ รายละเอียดแบบนี้ก็จัดหนักจัดเต็มในช่วง 4+1 พี่นิพนธ์อยากให้นักเทรดทั้งหลายนะมาเรียน 4+1 ด้วยกันนั่นเองนะก็จะเป็นจุดสำคัญส่วนหุ้นก็คือหัวตูด Powerful 2 วันใช้ระบบการออนไลน์นะฮะ 4+1 จะเป็น Zoom นะฮะใครที่สนใจอยู่ที่ไหนของประเทศไทยหรือบนโลกใบนี้ก็สามารถติดตามและก็เรียนรู้ได้ใน System Trade นั่นเองนะฮะสอบถามรายละเอียด @bllmi นั่นเองนะคะนักทุนค่ะ มาในตอนนี้เราก็มาอัปเดต